แต่โดนจุดดูด้วยนะ ทุกคนทางบ้าน เข้าฝันทุกคราวหลับตา
เดินทางที่น้อง ที่พ่อของเรา ดีใจที่ชายโทรมา
ล้ำก็ลูก
รู้ว่ายังคงห่วงใย
กินได้แค่
รู้ข่าวของนี้ ปีนี้
แม่อุ้ม
บ้านเราฝนแรง
ไหนหนูมีความสุขไหมลูก
คนยังแกร่ง
มากินหน่อย มากินหน่อย
จ๋า
ใจ
โอ้โห
ฮะ
มีคนดูแล
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก
นั่งตรงนี้ลุงนั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ก็ได้นี่นั่งตรงนี้
น้องทำกับข้าวเพื่อสักคนไม่เคยดูแล
ฝากดูแลด้วยนะ
เส้นน้อยแต่ว่า
เสบียงเพียบ
ยังเด็กใจได้
อีกไม่นานก็คงจะ
อันนี้เขาห้อยอย่างก็
ไป
ตอบที่ไรเงียบไปทุก
อันนี้ขาดมันจะได้แต่กี้
แน่นอน
ครบนี่นะ
น้องสาว บอกคนบ้านเราให้รอ